มาพาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนตอนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสั้นชิดเชยชวน
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูกุ๊กกันอีกเช่นเคยค่ะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่อง การพูดในโอกาสต่างๆ จะมีโอกาสไหนบ้าง เข้าไปเรียนกันเลยค่ะ
คำคุณนำพัน ฉันยังคงจำรักรักรักใคร
ค่ะก่อนอื่นนะคะเราจะต้องมารู้ความหมายของการพูดก่อนนะคะ ก็คือการแสดงออกทางภาษาที่เราใช้ส่งสารกันเป็นปกติในชีวิตประจำวันนะคะ บางครั้งนะคะจะเป็นการสื่อสารทางเดียว การสื่อสารทางเดียวคืออะไร อย่างเช่นเราดูทีวี การ ดูการบรรยาย การกล่าวคำอวยพร การกล่าวสุนทรพจน์นะคะ บางครั้งเป็นการสื่อสารสองทาง มีการตอบโต้กันระหว่างผู้รับสารกับผู้ส่งสารอย่างเช่นการสนทนาทางโทรศัพท์ การถามตอบ บ้างก็เป็นการพูดอย่างเป็นทางการ บ้างก็เป็นการพูดอย่างไม่เป็นทางการนะคะ ซึ่งวิธีการพูดในแต่ละโอกาสมีความแตกต่างกันทั้งสิ้น ทักษะในการพูดจึงจำเป็นนะคะ ที่จะต้องฝึกฝนให้เชี่ยวชาญ จึงจะสามารถพูดได้อย่างคล่องแคล่วในทุกสถานการณ์นั่นเองค่ะ
นั้น แต่คุณกลับลืมคำไม่ก็ละไม่จำช้ำใจพลัน คอยทุก
วันนี้นะคะครูก็จะมายกตัวอย่างการพูด อยู่สามประเภทด้วยกันนะคะ อย่างแรกนะคะก็คือการพูดอวยพรหรือการกล่าวอวยพรนะคะ ก็จะเป็นการแสดงความยินดีในโอกาสต่างๆ เช่น งานวันเกิด งานมงคลสมรส งานขึ้นบ้านใหม่ งานปีใหม่ งานฉลองการเลื่อนยศนะคะ ซึ่งจะมีหลักการพูดดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ กล่าวแสดงความยินดีที่ได้รับเกียรติให้ขึ้นมากล่าวอวยพร เราจะต้องกล่าวแสดงความยินดีก่อนนะคะ ข้อสอง กล่าวถึงความสัมพันธ์ของผู้พูดต่อเจ้าภาพอ่ะ ความสัมพันธ์ของผู้พูดต่อเจ้าภาพเป็นอะไรนะคะ เป็นลูกเป็นหลานหรือเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือมีความสัมพันธ์ อย่างใดกันนะคะ อ่ะ ข้อสาม กล่าวถึงคุณความดีและเกียรติคุณหรือผลงานเด่นๆของเจ้าภาพนะคะ ก็คือกล่าวยกย่องชื่นชมสรรเสริญเจ้าภาพนั่นเองค่ะ
คืนวันเวียนเปลี่ยนผ่านเวียนคอยนอนยังละเมอ เธออยู่
ประเภทที่สองค่ะ การพูดโน้มน้าวใจนะคะ ก็คือการพูดเชิญชวนนะคะ เกลี้ยกล่อมชักจูงให้ผู้ฟังเกิดความเชื่อถือ เกิดความศรัทธา มีความคิดเห็นคล้อยตาม และปฏิบัติตาม เช่น การพูดโฆษณา โฆษณาครีมผิวขาวนะคะ หรือโฆษณายาสระผมสระแล้วตรงสวยหรือยาวเร็วนะคะ การพูดหาเสียง การพูดเชิญชวนให้ปฏิบัติตาม การพูดชักจูงให้เปลี่ยนแปลงทัศนคติ การพูดปลุกเร้าให้เกิดปฏิกิริยาต่างๆ ตามที่ผู้พูดต้องการนั่นเองค่ะ
กันคำคุณนำพัน ฉันยังคงจำ
ค่ะ การพูดประเภทที่สามนะคะ ที่เราจะได้เรียนในวันนี้นั่นก็คือ การพูดโฆษณาค่ะ คืออะไร ก็คือการให้ข้อมูลข่าวสารเป็นการสื่อสาร จูงใจผ่านสื่อโฆษณาประเภทต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ วิทยุนะคะ เพื่อจูงใจหรือโน้มน้าวใจให้ให้กลุ่มผู้บริโภคนะคะ มีพฤติกรรมคล้อยตามเนื้อหาสารที่โฆษณา การพูดโฆษณานะคะ เป็นการพูดที่ต้องใช้ศิลปะและจิตวิทยานะคะ ที่เป็นพลังของภาษาสื่อสาร ให้ข้อมูลเพื่อเชิญชวนชักชวน ให้ผู้ฟังเชื่อและปฏิบัติตามนะคะ
คอยทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนพันเวียนคอยนอนยังละเมอ
ค่ะ ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็มีใบงานที่จะต้องทำนะคะ เรื่องการพูดในโอกาสต่างๆ ง่ายนิดเดียวนะคะ ให้นักเรียนอธิบายหลักการพูดนะคะ ในโอกาสต่างๆนะคะ ข้อแรกค่ะ การพูดอวยพรคืออะไร ครูได้อธิบายไปทั้งหมดแล้วในคลิปนะคะ ข้อสอง การพูดเพื่อโน้มน้าวใจคืออะไร และข้อสามค่ะ การพูดโฆษณาคืออะไรนะคะ ครูได้สอนมาแล้วทั้งหมดในคลิปให้นักเรียนย้อนไปดูในคลิปได้นะคะ แล้วก็ทำให้เสร็จ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มเราอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูก็ขอฝากไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ
เธออยู่หนใด วอนลม